Happy Health Happy Health Happy Health ฉันจะมีให้เธอ มันคือความรักอบอุ่นใจ Happy Health Happy Health
มาถึงช่วง Family Knowledge ค่ะ ช่วงสาระดีๆ เพื่อคุณแม่และลูกน้อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีคำถามอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ เพราะว่าเรามีคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬามาไขคำตอบกันนะคะ เพียงแค่คุณส่งคำถามเข้ามาทาง Facebook Fanpage อองฟองมัมคลับค่ะคำถามของใครนะคะ ได้รับเลือกขึ้นมาตอบในรายการของเรา ก็รับไปเลยค่ะ ของรางวัลมูลค่า 1,000 บาทจากอองฟองนะคะ ส่วนวันนี้นั้นจะเป็นคำถามของใครเราไปชมกันเลยค่ะ
ประการแรกก็ต้องถามคุณแม่ว่าทำไมคิดจะเลิกนมแม่ไปซะล่ะเขายังมีประโยชน์อยู่เสมอนะครับอย่าให้คนรอบข้างหรือคนที่ไม่รู้มาบอกเราว่านมแม่ไม่มีประโยชน์นะครับนมแม่ยังมีประโยชน์อยู่เสมอ ทั้งประโยชน์ทางคุณค่าทางอาหารและประโยชน์ทางใจ ไม่มีอายุที่กำหนดแน่นอนนะครับว่าเกิน1ขวบต้องเลิกนมแม่สามารถกินไปได้ 3-4 ขวบทำได้ทั้งนั้นนะครับทีนี้ถ้าแม่อยากจะเลิกจริงๆด้วยเหตุผลมีอยู่2อันครับเด็กไม่ต้องการ อันที่2แม่ไม่ไหวแล้ว นะครับก็จะมีกรรมวิธีครับว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กเนี่ยเขาจะมีความสุขเขาจะต้องได้ทำอะไรก่อนนอนจริงๆก็คล้ายผู้ใหญ่อะนะครับและเด็กกลุ่มที่กินนมแม่ก็จะดูดนมแม่แล้วหลับไป คุณแม่ต้องหาสิ่งอะไรมาทดแทนที่มันจะยิ่งใหญ่กว่าการดูดนมแม่ นะครับหายากมากครับหมอบอกไว้ก่อนนะครับเช่นการเกาหลัง การนวดการร้องเพลงเขาฟัง นะครับเขาอาจจะ ทำให้เขาหลับได้โดยไม่ต้องพึ่งนมแม่ นะครับแล้วค่อยๆลดการกินนมแม่ลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับขวบกว่าหมอบอกคุณแม่ได้เลยครับว่ายากมากครับ อย่าเพิ่งคิดที่จะเลิกเลยจะเครียดเปล่าๆทั้งเราและเขา นะครับให้เขากินต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วพอโตขึ้นเขาก็จะเริ่มค่อยๆรู้แล้วล่ะเช่นเราไปข้างนอกก็อาจจะเปิดนมให้ลูกดูดไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นเขาค่อยๆเรียนรู้และจะค่อยๆลดการกินและในที่สุดเลิกอย่างเป็นธรรมชาติได้นะครับอาจจะต้องถึง 2-3 ขวบนะครับคุณแม่ อายุ7เดือนซึ่งต่างจาก1ปีนะครับถ้า1ปีกินข้าวยากเนี่ยเกิดจากเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่ถ้า7เดือนเนี่ยยังไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเองยังไม่ค่อยต่อต้านหรอก ที่กินยากเนี่ยอาจจะเกิดจากเขายังไม่เคยชินเขาเคยกินนมมาตลอด6เดือนแรก นะครับพอมา7เดือนต้องกินอาหารที่แตกต่างจากนมเหลือเกินนะครับเป็นเนื้อมากขึ้นมีเป็นชิ้นๆบางทีก็อยากจะเอาลิ้นดุนมันออกมาเพราะฉะนั้นความคุ้นเคยอาจจะยังไม่ดีนะ ทีนี้พอให้กินอาหารอย่างหนึ่ง ก็สังเกตว่าเด็กกินน้อยลงพ่อแม่ก็เปลี่ยนอาหารให้คิดว่าลูกเบื่อ เด็กยังไม่ค่อยรู้จักคำว่าเบื่อนะครับมันยังไม่ชินนะครับพอเปลี่ยนอาหารให้บ่อยๆก็เหมือนกินอาหารใหม่ อยู่เรื่อยๆเขาไม่คุ้นสักทีแล้วเมื่อไหร่จะชอบล่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่หมอมักจะแนะนำให้ให้อาหารซ้ำๆเดิม ไปประมาณ2อาทิตย์จนถ้าเขาคุ้นเขาน่าจะกินได้มากขึ้นพอเริ่มคุ้นจากอย่างหนึ่งค่อยๆปรับเปลี่ยน นะครับอย่าเปลี่ยนรูปโฉมทั้งหมดในเด็กที่กินยากนะครับถ้าเด็กกินง่ายๆเปลี่ยนอะไรมันก็กินหมดนะครับนั้นค่อยๆเปลี่ยนบางอย่างเช่นเคยใส่หมูก็อาจจะเป็นปลาอย่างนี้เป็นต้นเคยใส่ผักตัวนี้ก็ใส่ผักอีกตัวหนึ่งอันนั้นจะทำให้การปรับเปลี่ยนอาหารเนี่ยทำให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาเจออาหารใหม่อยู่บ่อยๆโดยสรุปนะครับสำหรับเด็ก7เดือนถ้าอยากให้กินได้ดีน่าจะให้อาหารซ้ำๆเดิมเหมือนเดิมแล้วดูซิว่า2อาทิตย์ประสบความสำเร็จไหมครับ เด็กที่กินนมแม่เนี่ยนะครับจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าสมองดี นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถกินนมแม่ต่อไปได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามอายุ1ขวบกว่าการกินอาหารเป็นหลักอีกแล้วล่ะเพราะฉะนั้นกินนมแม่ต่อไปได้แต่ว่าต้องกินข้าวให้ดี3มื้อครับ เหมือนเดิมครับป้อนให้น้อยลงให้เขากินเองให้เขาหยิบจับอาหารเข้าปากเองค่อยๆฝึกไป 2-3 เดือนมักจะดีขึ้นครับต้องให้กินดีก่อนนะครับน้ำหนักถึงจะขึ้น นะครับอยู่ดีจะหวังให้น้ำหนักขึ้นเป็นไปไม่ได้งั้นเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักขึ้นไม่ค่อยดีนักเป็นเพราะกินไม่ดีก็จัดการกินให้ดีซะแล้วสักระยะหนึ่งน้ำหนักจะขึ้นเอง นะครับ ส่วนประเด็นปัญหาเรื่องการเดินที่อาจจะดูรูปเท้าที่ผิดปกติไปเนี่ยนะครับก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสไปฉีดวัคซีน ก็ช่วยปรึกษาหมอด้วยไม่ได้รีบร้อนครับไม่จำเป็นต้องไปหาเดี๋ยวนี้แต่ให้หมอดูการเดินของเขาอาจจะพอบอกได้ว่าอันนั้นเป็นลักษณะปกติที่เจอในเด็กได้เดี๋ยวเขาปรับตัวเขาเองหรือจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขครับ อาจจะจำเป็นจะต้องตรวจครับว่าเขย่งนั้นเกิดจากเขย่งที่มันเกิดจากกล้ามเนื้อติดขัดเอ็นติดขัดหรือเปล่า ถ้าเกิดจากอย่างนั้นมันผิดปกติครับแต่ถ้าเด็กเขาทำเพื่อสนุก นะครับอันนั้นอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่ง งั้นคุณแม่คุณพ่ออาจจะสังเกตเองได้ นะครับว่าบางทีเขาก็เดินราบเรียบดีแต่พอเดินเขย่งแล้วเขาสนุกโดยเฉพาะถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอย่าเดินสิลูกอย่าเดินสิลูกเดินดีๆเขายิ่งเขย่งใหญ่เลยบางทีเราไม่สนใจสิ่งที่เขาทำแป๊บเดียวเขากลับมาเดินเหมือนปกติเลยอันนั้นก็แน่นอนละไม่ต้องหาหมออันนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเองนะครับหมอจะพอจะตรวจได้ครับว่ามีกล้ามเนื้อยึดติดอะไรตรงไหนไหมแล้วก็ต้องได้รับการแก้ไขหรือเปล่าไม่รีบร้อนแต่อย่าลืมตอนไปฉีดวัคซีนครั้งต่อไป นะครับบ่นเรื่องนี้กับหมอเด็กเพื่อให้หมอเด็กได้ตรวจเพื่อให้มั่นใจว่าผิดปกติหรือเปล่าครับ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอชิษณุนะคะ ที่มาไขข้อข้องใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ช่วงหน้านะคะเรากลับมาต้อนรับ AEC ในแบบเด็กๆกันกับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษที่สนุกสนุกอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
Happy Health Happy Health Happy Health ฉันจะมีให้เธอ มันคือความรักอบอุ่นใจ Happy Health Happy Health.